นี่ปุ๋ยอะไรอ่ะ
ปุ๋ย เร่งดอก ปุ๋ยอะไรเนี่ย
ถ้าไม่ใส่โคนต้นเหรอใส่อย่างนี้เลยเหรอ
จ้ะรากมันยาวแล้ว
อาทิตย์หนึ่งเก็บกี่เที่ยวล่ะ
ประมาณห้าวันครั้งหนึ่ง
ถ้าวันครั้งหนึ่ง
ห้าวันครั้ง
แล้วตรงไหนยังไม่ได้ใส่มั่งหรือสะ
แถวๆนี้แถวนู้นใส่หมดแล้ว
ลองนี้ อ๋อ งามดีนะ
จ้ะดินซุ่มดีดีขนาด
อืม
ปุ๋ยละลายเลย
ถ้าเกิดจะใส่ปุ๋ยคือให้เป็น น้ำเยอะเหรออุ้ย
จะหดน้ำ
ถ้าใส่เทอร์บูทด้วยเดินแบงหน้าก่อน
หดน้ำแล้วค่อยใส่
แบบนี้ได้ยังอ่ะอะไรอย่างนี้เก็บได้ยัง ลูกเนี่ย
เก็บแล้วแกนนี้
อุ้ยเกรดเกรดอะไร
อันนี้ตัว ตัวแม่ แม่ปีนี้
ตัวแม่ อ๋อตัวแม่คือตัวเมีย
จ้ะตัวแม่
แล้วดูไงตัวผู้ตัวเมีย
ต้นผู้กับพี่โดนเล่มแรกนี่เหรอ
แล้วเกรดเอนี่โลเท่าไหร่ตอนนี้
สิบบาท
โอ้โหลูกโอ้โหลูกงามมากเลยเนี่ย โอ้โหดูดิ
นะ
ต้นนี้งามนี่ตัวตัวนี้ตัวผู้เหรอ
นี่ต้นกระเทยนี่แหละที่คือต้น
ต้นไหนต้นกระเทย
ต้นลูกยาวๆนี่แหละ
แบบไหนแบบไหนจะขายได้ดีรถกระเทยเหรอ
อย่างนี้ก็เก็บเอง
ไหน
ใหญ่ๆอย่างนี้ ต้นลูกละโลสองขีดขึ้น
อืม ก็ลูกละสิบบาทเลยเนาะ
จ้ะ
สุดยอดเลยครับ งามจริงๆเด็ดเลยไหม
ยังไม่ได้
เดี๋ยวเราครบกำหนดเด็ดเมื่อไหร่อ่ะ
น่าจะไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี่แหละ